Work from home ทำงานสบายแต่กินกระจายเพื่อนๆเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ ต้องบอกว่าเป็นระยะเวลามากกว่า สอง ปีนะครับที่หลายๆ คนเนี่ยทำงานอยู่ที่ห้องอยู่ที่คอนโด อยู่ที่บ้านของตัวเองนะครับและแน่นอนเลยครับว่าเวลาเรามีความฟรีสไตล์ในการทำงานเนาะเราก็มีอิสระมีความฟรีสไตล์ในการกินด้วยนะครับเราก็อาจจะกินทั้งเป็นเวลาและไม่เป็นเวลาบ้าง หรือบางครั้งเนี่ยกินดึกดึกดื่นดื่นเนาะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการอาหารไม่ย่อยนะครับจุกเสียดนะครับลามไปถึงเรื่องของกระเพาะอาหารอักเสบนะครับรวมถึงหลายๆคนเนี่ยอาจจะกินแล้วก็นอนนะครับอาจจะมีภาวะกรดไหลย้อนด้วยนะครับวันนี้ผมมีวิธีในการที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับอาการดีขึ้นมาฝากครับวิธีแรกนะครับก็คือการเคี้ยวให้ละเอียดนะครับหลายๆคนเนี่ยเคี้ยวไม่ค่อยละเอียดเนาะกินอาหารเร็วเกินไปนะครับทำให้ระบบทางเดินอาหารเนี่ยทำงานมากกว่าปกติเนาะปกติแล้วแนะนำให้เคี้ยวสิบครั้งขึ้นไปนะครับถึงค่อยกลืนนะ วิธีต่อไปนะครับก็คือการกินอาหารแต่ละครั้งนะครับกินอย่าอิ่มมากนะอิ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับของกระเพาะอาหารเราเนี่ยนะครับก็จะทำให้ระบบย่อยเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นครับและหลีกเลี่ยงอาหารที่มีความมันเยอะๆนะครับต้องบอกว่าเวลาอาหารที่มีความมันเยอะๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสการเลอได้มากกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนได้ครับและพฤติกรรมต่อไปนะครับก็คือการกินแล้วนอนนะครับต้องอย่างน้อยนะครับห่างกันประมาณสามชั่วโมงนะครับระบบย่อยอาหารเราเนี่ยจะได้มีการย่อยอาหารอย่างสมบูรณ์แล้วเนาะแล้วค่อยมีการเอนหลังหรือว่านอนนั่นเองนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้สึกว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วเนี่ยยังไม่ดีขึ้นนะวันนี้ผมอยากจะแนะนำเจ้าสมุนไพรไทยตัวหนึ่งนะครับก็คือสารสกัดจากพวกขมิ้นชันนั่นเองนะครับตัวกรีนคือมินนะครับตัวนี้นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเขาเป็นสมุนไพรไทยนะที่สกัดมาเป็นแบบแคปซูลนะครับพกพาง่ายมากๆนะครับและที่สำคัญนะขมิ้นชันในนี้นะสามารถละลายน้ำได้ดีกว่าทั่วไปถึง หมื่น เท่าเลยนะครับทำให้ผลของการรักษาเนี่ยในการที่จะช่วยเรื่องของการเลอเปรี้ยวนะครับกระเพาะอักเสบนะครับการที่มีการจุกเสียดแน่นท้องเนี่ยจากภาวะกรดไหลย้อนเนี่ยดีขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้ครับสามารถทานได้เช้ากลางวันเย็นนะครับและที่สำคัญนะครับกินคือมินนะครับตัวนี้นะครับยังได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ Thailand เรียบร้อยแล้วนะครับว่าสามารถเป็นสมุนไพรที่ช่วยเรื่องของภาวะกรดไหลย้อนได้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการบรรเทาอาการอย่างรวดเร็วแบบเฉียบพลันนะครับผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับผมเคอร์มาแม็กนะครับเป็นสมุนไพรสารสกัดจากขมิ้นชันนะครับที่ผสมด้วยบรอกโคลีนะครับพริกไทยดำแล้วก็วิตามิน บี หนึ่ง นะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้เนาะเขาใช้สารทดแทนความหวานนะครับซูคราโลสแทนน้ำตาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดื่มง่ายพกพาสะดวกนะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะบรรเทาอาการได้ภายใน สิบห้า นาทีหลังจากที่ดื่มนะครับวันนี้เดี๋ยวผมลองชิมด้วยดีกว่านะว่ารสชาติดื่มง่ายอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่า โอ้กลิ่นดีนะครับกลิ่นหอมมากๆ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับทานง่ายมากๆเลยครับอย่าลืมนะครับเคอร์มาแม็กนะครับดูแลมากกว่าย่อมดีกว่าครับ